ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ขยายเอวกางเกงนะครับ กางเกงตัวนี้ลูกค้าได้มาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วนะครับ เอวกางเกงที่เรารับมาอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับ ลูกค้าต้องการขยายให้ได้ สามสิบสองจุดห้า ถึง สามสิบสาม นิ้วนะครับ เราเริ่มจากการเลาะเอวขอบเอวออกจากตัวกางเกงก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เลาะหูนะครับ กางเกงตัวนี้เย็บด้วยตะเข็บลูกโซ่นะครับก็จะเลาะง่ายนิดนึงนะครับ เราสามารถดึงได้เลยนะครับ ครับใช้กรรไกรก้ามปู ตัดได้ด้านนอกแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับเพราะว่าด้านในเราเลาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่โชว์ป้ายนะครับเพราะว่าเป็นกางเกงยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ครับทำยังไงก็ได้นะครับเลาะเอว แล้วก็หูออกจากตัวกางเกงก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปครับ ในการเลาะเราใช้คัตเตอร์นะครับใบมีดจะต้องคมนะครับ ยีนตัวนี้ เรียกภาษาบ้านๆว่ายีนหนังควายนะครับเป็นผ้าที่หนามาก ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับในการเย็บการเลาะก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ มีดจะต้องคมนะครับแล้วก็จะต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยๆ ครับพอเลาะ หูแล้วก็ ขอบเอวออกจากกางเกงได้แล้วนะครับเราก็จะมาเลาะตะเข็บข้างกันนะครับ ตะเข็บข้างตรงนี้เราจะไม่เลาะทับคิ้วนะครับเราจะเลาะไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับใช้คัตเตอร์ที่มีความคมสูงนะครับ เลาะออกไปเลยนะครับ เลาะจนกว่าจะถึงก้นกระเป๋านะครับ ตัวนี้เราพยายามดึงแล้วนะครับได้ไม่ขาดนะครับ เพราะเขาเย็บถึงสองรอบนะครับแล้วก็ทับคิ้วอีกหนึ่ง ก็จะแน่นหนามากนะครับ ครับอีกด้านหนึ่งเราก็จะเลาะขึ้นมาเลยนะครับ เลาะจากด้านล่างขึ้นมา เพื่อที่จะให้ถูกทางในการเลาะนะครับ ครับค่อยๆเลาะออกมานะครับ ใช้ปลายคัตเตอร์เลาะเข้าไปในตัวเส้นด้ายให้ขาดนะครับ แต่จะต้องทำให้ ขาดเฉพาะด้ายนะครับ อย่าเลาะผ้าลูกค้าจนขาดนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะต้องเสียเงินค่ากางเกงลูกค้าได้เลยนะครับ ครับเลาะไปจนสุดเลยนะครับ ครับต่อไปเราเลาะจนเสร็จแล้วนะครับ ตรงหมุดนี้เราใช้คัตเตอร์เลาะไม่ได้นะครับ เพราะติดนิดนึง เราก็จะใช้กรรไกรก้ามปูเลาะด้ายให้ขาดออกจากกันนะครับ ครับตรงนี้ เราเลาะขาดออกจากกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมผ้าแทรกนะครับ ผ้าที่เราใช้แทรกเป็นผ้าขนาดสามนิ้วนะครับ ยาวหกนิ้วครึ่งนะครับ ตรงปลายเราจะต้องตัดให้ slope เป็นแนวแหลมนะครับ เพื่อที่จะได้ เวลาเย็บก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมพอดีนะครับ การเย็บเราจะเย็บแค่หนึ่งสีนะครับ เพราะว่าผ้าที่เราใช้เสริมเป็นผ้าที่สีคล้ายกัน แล้วก็มีน้อยนะครับ มีแค่ความกว้างแค่สามนิ้วนะครับ จริงๆเราต้อง ใส่ที่ สามนิ้วครึ่งนะครับ แต่เรามีความกว้างแค่สามนิ้ว เราก็เลย ใส่ ที่สามนิ้วแล้วก็ ขยับตะเข็บกางเกงออกด้วยนะครับ ให้เหลือแค่หนึ่งสีนะครับ เพื่อที่จะให้เอวลูกค้าได้ที่ สามสิบสองจุดห้า ถึง สามสิบสาม นะครับ ครับตรงนี้เราเลาะไม่ถึงนะครับ ก็เลยต้องดึงผ้าให้ขาดลงมาอีกนะครับ ครับพอดึงตะเข็บออกมาได้แล้วเราก็เย็บลงมาเลยนะครับ ด้านล่างเราจะเผื่อผ้าที่เสริมออกไปกว้างนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมในบริเวณที่เราเย็บนะครับ จากผมเป็นจักรคอมที่เก่ามากแล้วนะครับ ใบมีดตัดด้ายค่อนข้าง จะหลับสนิทนะครับ ไม่ค่อยทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวสิ้นปีนี้คงจะได้เปลี่ยนจักรใหม่นะครับ พอเสร็จด้านหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะกลับตัวกางเกงด้านในออกมานะครับ เพื่อที่จะ เย็บอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมกลับตัวกางเกงนะครับ คือถ้าเป็นมือเก่าเขาก็จะทำได้ง่ายนะครับ แต่มือใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยกลับตัวกางเกงออกมาให้ดู ครับเย็บ หนึ่งสี่ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เย็บแค่หนึ่งสี่นะครับ เย็บเลยลงมาจนสุดผ้าที่เราแทรกนะครับ กางเกงตัวนี้ถ้า ขยายไม่เกิน สามนิ้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแทรกผ้านะครับ ใช้ขยับปากกระเป๋าช่วยได้นะครับ แต่ตรงนี้คือแทรกถึง ห้าจุดห้า ถึง หก นิ้วนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแทรกผ้านะครับ ไม่งั้นจะไม่พอนะครับ ครับพอเราเย็บตรงผ้าแทรกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสวนตะเข็บ ด้านล่างขึ้นมานะครับ การสวนตรงนี้เราต้องจะต้องสวนให้ตรงกับ เส้นด้ายที่เราเย็บแทรกผ้านะครับ จะต้องตรงและเป็นเส้นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะให้ด้านล่างเป็นสามเหลี่ยมสวยนะครับ ครับพอถึงตรงบริเวณที่เราต่อได้ก็ย้ำแล้วก็ตัดได้เลยเลยนะครับ ครับงานด้านนอกก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ครับ งานก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สีผ้าก็จะคล้ายกันนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ แทรกผ้าแล้วก็เย็บแค่หนึ่งสี่นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเย็บเกินกว่าหนึ่งสี่เราก็จะได้ เอวที่ขยายแค่ห้านิ้วนะครับ ซึ่ง ลูกค้าจะใส่ไม่ได้นะครับ ยังเล็กอยู่นะครับ ซึ่งการที่เราจะ ขยับปากกระเป๋าเราต้องเอาหมุดออกด้วยนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากจะเก็บหมุดไว้นะครับ เราก็เลยขยับกับปากกระเป๋าไม่ได้นะครับ แล้วก็เลย แทรกผ้าด้านข้างนะครับ ครับด้านล่างเราจะเย็บจากด้านล่างขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นสามเหลี่ยมพอดีนะครับ ครับเย็บขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ความกว้างแค่หนึ่งสี่นะครับ ผ้าอาจจะเลยกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา อ่าก็ยัดเข้าไปในขอบอยู่ดีนะครับ ไม่เห็นนะครับ ครับพอเย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะสวนตะเข็บด้านล่างขึ้นมาชนกับตะเข็บที่เราแทรกผ้านะครับ ต่อให้เส้นด้ายเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ตรงเป็นเส้นเดียวกัน ครับพอมาถึงก็ย้ำแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปโพ้งกันนะครับ โพ้งตะเข็บนะครับ ครับด้านล่างก็จะต้องเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เก็บขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีขี้ด้ายหลงเหลือนะครับ งานตรงนี้เราจะไม่ทับคิ้วข้างอีกแล้วนะครับ เพราะการทับคิ้วข้างจะทำให้ขี้เหร่นะครับ ครับ ต่อไปเราโค้งตะเข็บกันเลยนะครับ เราจะโค้งตะเข็บด้านหน้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะโค้งตะเข็บหลัง แล้วก็รวบเป็นตะเข็บเดียวไปเลยนะครับ ครับเราโค้งตะเข็บหน้าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะโค้งตะเข็บหลังนะครับ ตะเข็บหลังเราจะแบะ ผ้าแทรกชิ้นหน้านะครับ แล้วก็โค้งให้มาเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ ครับพอเรียบร้อยแล้วเราก็จะโค้งโค้งด้านใกล้ตัวก่อนเสมอนะครับ โค้งด้านใกล้ตัวก่อน เสร็จแล้วก็โค้งด้านไกลตัว แล้วก็ แบะด้านใกล้ตัวออกนะครับ โค้งให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ถ้าทำแบบนี้งานเราจะสวยนะครับ ลูกค้าจะไม่ติแน่นอนนะครับ ครับโค้งลงมาเลยนะครับ พอโค้งลงมาจนจะถึงรอยแยกแล้วก็แบะ ด้านใกล้ตัวออกนะครับ แล้วก็โค้งลงมาเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วเราจะตัดขอบตรงใต้ป้ายนะครับ ป้ายหนังตรงนี้มี ยี่ห้อนะครับ ผมก็จะปิดยี่ห้อไว้ก่อน เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ครับเลาะทับคิ้วตรง ขอบด้านบนออกก่อนนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะต่อขอบกันออกมาอีก ข้างละหกนิ้วนะครับ ขอบนอกหกนิ้ว ขอบในหกนิ้วนะครับ เราก็จะมาวัดผ้าที่เราจะใช้ต่อขอบนะครับ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าที่สีใกล้เคียงที่สุดที่ร้านเราจะมีแล้วนะครับ เราคุยกับลูกค้าแล้วนะครับ ว่าจะใช้สีนี้ต่อขอบให้นะครับ ลูกค้าโอเคนะครับ ขอบตรงนี้เรามันจะเป็นขอบที่แยกเป็นชิ้นนอกแล้วก็ชิ้นในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเย็บประกบกันให้ได้เท่ากับขอบเดิมนะครับ แล้วก็จะต่อกันนะครับครับ ก่อนที่เราจะประกอบขอบนะครับ เราก็จะวัดขอบเดิมก่อนนะครับ ว่าขอบเดิมขนาดเท่าไหร่นะครับขอขยับกล้องนิดนึงนะครับครับ เราจะวัดขอบเดิมนะครับ ขอบเดิมมีความกว้างที่นิ้วครึ่งนะครับ เราก็จะเย็บผ้าขอบที่จะมาต่อให้ได้ขนาดนิ้วครึ่งเท่ากันนะครับ เพื่อที่ได้งานจะได้เนียนนะครับ ครับ เราก็จะวัดขอบให้ได้นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็เย็บตลอดแนวเราจะต้องหมั่นเช็คขอบนะครับ เวลาที่ต่อขอบให้เท่ากับตัวงานนะครับ เพราะถ้าเราเผลอเย็บแล้วก็ไม่ไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะไปเข้ากับขอบเดิมแล้วมันไม่สวยนะครับครับ เสร็จแล้วก็วัดสอบอีกทีนะครับ ว่าได้นิ้วครึ่งเท่ากันตลอดแนวหรือเปล่านะครับ ได้แล้วนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรเจียนผ้าส่วนที่เหลือทิ้งเลยนะครับ เราจะเจียนออกอยู่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงนะครับ เจียนเล็กกว่านี้ตะเข็บอาจจะแตกได้นะครับ พอเจียนเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปต่อกับขอบเดิมเลยนะครับ แบออกมาให้สุดนะครับ แล้วก็ต่อกันนะครับ ตะเข็บที่เราเย็บชิ้นใหม่กับตะเข็บตรงกึ่งกลางด้านหลังของขอบนะครับ จะต้องตรงกันเสมอนะครับ เราเย็บอยู่ที่ประมาณสามแปดนะครับ แบะตะเข็บการต่อต่อขอบใหม่ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการหนาเกินไปนะครับครับ พอเสร็จแล้วก็ตัดได้นะครับ แล้วก็ไปต่ออีกขอบหนึ่งนะครับ ดูให้ดีนะครับว่า ต่อขอบตรงกันไหมนะครับ ถ้าต่อขอบไม่ตรงขอบก็จะบิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้ากับกางเกงไม่ได้ เสร็จแล้วก็จะต้องมาแก้ใหม่นะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ต้องตรวจสอบงานให้เสร็จก่อนที่จะเย็บนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเวลาในการเลาะเพิ่ม ครับ เย็บที่ สามแปด เหมือนเดิมนะครับ สามแปด ถึงครึ่งนิ้วนะครับ ถ้าท่านใดใช้ด้ายธรรมดาเย็บก็เย็บสักสองรอบนะครับ ตรงนี้ผมใช้ด้ายเย็บยีนนะครับ ความแน่นหนาความแข็งแรงก็พอควรนะครับ ต่อไปเราก็จะทับ คิ้วตะเข็บบนของขอบนะครับ แบะตะเข็บด้านในให้เรียบร้อยแล้วก็เย็บกดทับคิ้วได้เลยนะครับ เราจะทับคิ้วอยู่ที่นี่หนึ่งแปดนะครับ คลี่ขอบจัดระเบียบให้ดีนะครับ อย่าให้ ขอบด้านในปลิ้นออกมาด้านนอกนะครับ หรือให้ตรงกันได้ยิ่งดีนะครับ ครับ เย็บไปจนสุดเลยนะครับ พอต่อด้ายเสร็จก็ย้ำแล้วก็ตัดด้ายได้เลยนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ พอต่อขอบเสร็จแล้วเราก็จะมาวัดขอบกันนะครับ ว่าตรงไหนเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าขอบตรงกึ่งกลาง กลางกระโดงมานะครับ เพราะว่าจะได้ไล่ผ้าง่ายนะครับ เพราะถ้าหากเราต่อขอบมาตั้งแต่ด้านหน้า บางท่านอาจจะเกลี่ยผ้าไม่ดีนะครับ เอวอาจจะไม่พอหรืออาจจะเหลือได้นะครับ อาจจะไม่พอดีกับกางเกงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าขอบจากกลางกระโดง ก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่ควรจะทำแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการทำงานนะครับ ครับ รอยต่อเราก็แบะตะเข็บนิดนึงนะครับ จะได้ไม่หนาเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเย็บผ้าหนาเกินไปเข็มอาจจะหักได้นะครับ และจักรของเราเข็มหักบ่อยๆไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ด้านในอาจจะรวนได้นะครับ ครับ การเข้าขอบให้ดึงด้านล่างแล้วก็ผ่อนด้านบนใส่นะครับ ขอบจะได้ไม่บิดนะครับ ตรงนี้ขอบจะย่นนิดนึงนะคะ เพราะว่า ลูกค้าเคยเอาไปแก้รอบนึงแล้วนะครับ ครับเย็บจนสุดเลยนะครับ ครับถ้าเราไล่ผ้าให้ดีผ้าก็จะพอดีกับขอบนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่อง กางเกงเหลือหรือขอบเหลือนะครับ เพราะว่าเราวัดไปแล้วนะครับ ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับ ต่อไปก็เข้าจากด้านหน้ามาเลยนะครับ เข้ามาจบที่กลางกระโดงนะครับ อย่าลืมนะครับ การเข้าขอบจะต้องดึงขอบด้านล่างให้ ตึงแล้วก็ขอบบนก็ผ่อนใส่เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวตีนผีก็จะไล่เองนะครับ ครับตรงรอยต่อก็แบะตะเข็บนิดนึงนะครับ เพราะผ้าอาจจะหนาเกินไปนะครับ อาจจะทำให้เข็มหักได้ ครับการเข้าขอบแบบนี้เราอาจจะทำขอบ เล็กกว่าตัวกางเกงนิ้วถึงนิ้วครึ่งได้นะครับ แล้วก็เฉลี่ยผ้าใส่นะครับ ขอบก็จะไม่มีปัญหาเรื่องผ้าเหลือนะครับ ครับตรงนี้ผมเย็บแล้ว ส่วนด้ายไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเลาะแล้วก็จะ เย็บส่วนด้ายให้ตรงกันใหม่นะครับ เพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้เลาะที่ด้ายที่ อยู่ตรงที่เราเริ่มเย็บนะครับ ไม่เห็นนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ครับเดี๋ยวจะเลาะด้ายตรงนี้ออกแล้วก็เย็บให้ใหม่นะครับ เราต้องส่วนด้ายให้ตรงกันนะครับ ไม่ว่าจะเย็บอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราส่วนด้ายให้ตรงกัน งานเราจะสวยนะครับ ครับ ส่วนได้ให้ตรงกันแบบนี้นะครับ ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาติดหูกันเลยนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้ขี้ด้ายรกรุงรังนะครับ ติดหูกลับคืนนะครับ ด้านข้างเราจะไม่ทับคิ้วกลับเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าการทับคิ้วกางเกงที่แทรกผ้าจะทำให้กางเกงดูขี้เหร่มากเกินนะครับ เราจะไม่ทับคิ้วนะครับ เราจะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ติดหูตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ เข็มหลุดนะครับ ครับ เรามาติดหูต่อเลยนะครับ ครับ พอติดหูเสร็จเรียบร้อยก็ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาแปะป้ายคืนกันนะครับ ตรงจุดเดิมที่เราแปะป้ายจะเป็นตรงหูไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเบี่ยงให้มาอยู่ด้านข้างอีกนิดนึงนะครับ อาจจะทับหัวโตนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เขาเป็นกางเกงยี่ห้อนะครับ ผมก็จะใช้เทปกาวหนังไก่แปะไว้ก่อนนะครับ เพราะอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ครับ เย็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูงานเสร็จนะครับ ครับ ตอนนี้งานก็เสร็จแล้วนะครับ เราวัดสอบเอวได้ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม นิ้วแล้วนะครับ พร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับ ท่านใดที่ถูกใจคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ